สวัสดีค่ะเจน่าคุณครูอ้าวมีคนบอกว่าจะพาไปอ่านหนังสือใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านหนังสืออีกเหมือนเดิมนี่เลยค่ะเราจะอ่านเล่ม ABC นี่นะคะ Standard ABC นะคะลูกไปหยิบมาค่ะไปหยิบมาค่ะ อ๋อบางคนหยิบรอแล้วเหรอคะ น่ารักจังเลยค่ะเปิดไปที่หน้า3เนี่ยค่ะเด็กๆเปิดหน้า3นะ อุ๊ยอะไรนะคะเคยทำแล้ว อ้าวเคยทำแล้วเหรอคะอ๋อครูแอนจำได้แล้วค่ะเคยทำกับคุณครูนุชใช่ไหมคะแต่ตอนที่ทำกับคุณครูนุชนั้น ลูกเขียนใส่ในนี้ใช่ไหม เอาละค่ะไม่เป็นไรเรามาอ่านทบทวนนะคะถือว่าเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะ ลูกอ่านตามคุณครูนะคะ M พูดค่ะ A ดีมากค่ะ N ยอดเยี่ยม Man แปลว่าอะไรนะคะ ผู้ชายค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะอีกรอบหนึ่ง M A N man ผู้ชายนะคะอันนี้เป็นคนผู้ชายนะคะ เสร็จแล้วเปิดไปอีกหน้าหนึ่งจ้า เป็นหน้า4นะคะหน้า3แล้วก็หน้า4อะอะไรนะคะทำแล้วเหมือนกันเหรอคะ ทำแล้วคือโยงเส้นนี้เหรอโยงเส้นจับคู่เนี่ยเหรอคะ โยงแล้วก็โยงใช่ไหมคะ โยงแล้วก็ยอดเยี่ยมแหละค่ะแต่วันนี้มาอ่านทบทวนเหมือนเดิมค่ะ หนูอ่านตามคุณครูค่ะลูก C พูดค่ะ A ดีมากค่ะ N can กระป๋อง อีกทีนะคะ C A N can กระป๋อง ไหนลองมาอ่านตรงนี้อีกทีสิ M A N man แปลว่าอะไรนะคะ คนผู้ชายนิ้วน้อยๆค่อยๆลากมาดูซินี่นะคะอีกคำหนึ่ง C A N can ลากกระป๋องไปเลย อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะปรบมือให้กับตัวเอง แต่ ลูกอ่านแล้วทบทวนแล้วจำได้ไหมนะ จำได้ไหมคะ มีหลายคนบอกว่าจำได้ค่ะเราไปทดสอบนะคะ เตรียมดินสอไว้ เตรียมยางลบให้พร้อมและอย่าลืม กระดาษ A4 หยิบไว้ให้พร้อมนะคะรอครูแอนแป๊บนึงค่ะครูแอนจะไปเตรียมเหมือนกันค่ะ ได้กระดาษมาแล้วทำเหมือนเดิมค่ะลูกวางกระดาษแนวตั้งนะคะอันนี้แนวตั้งนะเขียนด้านบนด้วยอะไรนะเขียนอะไรคะข้างบนนี้ ถูกต้องค่ะเขียนชื่อเล่นค่ะเขียนชื่อเล่นตนเองนะคะเขียนไว้ครูแอนก็จะใช้กระดาน ของครูแอนเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ครูแอนไม่เขียนชื่อค่ะ เพราะว่ามีคนแอบเขียนชื่อของครูแอนใส่ในกระดาษของตัวเอง วันนี้ครูแอนเลยไม่เขียนให้ลูกเขียนชื่อตัวของลูกเองนะคะ เขียนเสร็จแล้วคำแรกที่เราอ่านคือคำว่า man ใช่ไหมคะ M A N man ผู้ชายใช่ไหมคะ เราจะมาเขียนกันค่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะลูก M ลากด้านบนจุดด้านบนค่ะ ลากลงมา โค้งเป็นภูเขาสองลูกค่ะ นี่คือ M นะคะ แล้วก็ A ต้องโค้งจากข้างบนนะคะ ขึ้นแล้วก็ลงนี่คือ A ค่ะ แล้วก็ N เหมือน M เลยค่ะ ลากลงมาก่อนแล้วขึ้นโค้งเป็นภูเขาลูกเดียว นี่นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมยังค่ะยัง นับมาสักประมาณ1 2 3เอา3จุด ใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้ หลังจากนั้นเราจะแปลเขียนคำแปลค่ะ แปลว่าผู้อะไรนะคะ ผู้ชายเขียนผอพึ่งค่ะผอพึ่งเนี่ยนะคะ ตรง กลางตัวมันเนี่ยค่ะเขาจะไม่ขึ้นยาวไปถึงเหมือนพอพานนะลูกจะอยู่ครึ่งเดียวนะคะ ผออู หู ไม้โท ผู้ แล้วก็ ชอ อา ยอ พูดยอก็เขียนยอ ถูกต้องค่ะ ผู้ชาย M A N man ผู้ชายนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราอ่านอีกคำหนึ่ง คำต่อไป คำว่า can อย่างนี้นะคะ โค้งขึ้น ลากลงมาโค้งๆครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ C A เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นมาก่อนแล้วก็ลงนะคะ แล้วก็ N ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปภูเขาหนึ่งลูกC A N แปลว่าอะไรนะคะ อะไรนะคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ กระ กระ ลูกออกเสียงกระ ต้องออกเสียงกอก่อน กอ รอค่ะ รอ กระดกลิ้นคือรอเรือนะคะ กรออะ กระ หลายคนเขียนได้เพราะว่าเคยเขียนแล้ว ปอ ต่อไปป๋องก็คือปอ อค่ะ ปอองอ ปอง แบบนี้ไม้จัตวาค่ะ ป๋อง กระป๋องนะคะ เขียนเสร็จแล้วไหนลองอ่านของตัวเองสิ ลูกชี้ของลูกนะ คุณครูก็ชี้ของคุณครูนะคะ อ่านไปพร้อมกันค่ะ M A N man ผู้ชายพออูผูไม่ทอผู้ชออายอชาย ผู้ชายนะคะ คำต่อไป C A N can กระป๋องกรออะกระปอองอปอง ไม่จัตวาป๋องกระป๋อง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมคุณครูต้องให้มาเขียนซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเป็นการย้ำค่ะ ย้ำให้ลูกจำได้ ลูกต้องฝึกเขียนบ่อยๆ ฝึกอ่านบ่อยๆ แล้วลูกจะจำได้เองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวฝากเด็กๆไปจะวาดรูปต่อก็ได้นะคะ จะระบายสีต่อก็ได้นะคะ หรือคนที่ยังเขียนไม่เสร็จก็ไปทำต่อของตัวเองให้เสร็จ เขียนเสร็จแล้วกติกาเดิม เพราะว่าเราจะเช็คชื่อ เช็คงานที่ลูกทำมาลูกส่งงานมาเลยนะคะ ส่งไว้ใต้คลิปหรือจะส่งใน ไลน์ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เพิ่มมาแล้ว ใครจะส่งในไลน์ก็สะดวกส่งในไลน์ก็ได้ หรือว่าจะส่งใต้คลิปก็ได้ครูแอนจะรออยู่นะคะ